นี่คือนาทีเกิดเหตุการณ์อุกอาจกลางกรุง เมื่อช่วงเย็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ เจ็ด มกราคม ที่ย่านบางลำพูกรุงเทพ คนร้ายสวมเสื้อแขนสั้นสีเทา กางเกงยีน ขี่รถจักรยานยนต์สีแดง มาจอดบริเวณหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้ามวัดบวรนิเวศวิหาร เสียงปืนดังขึ้นสามนัดติดต่อกัน เป้าหมายคือนายลิม กิมยา วัย เจ็ดสิบสี่ ปี อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านจากพรรคกู้ชาติกัมพูชา นายลิมเพิ่งเดินทางมาถึงกรุงเทพจากเมืองเสียมเรียบ พร้อมภรรยาชาวฝรั่งเศสและญาติ โดยไม่รู้เลยว่านี่จะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของเขา จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่านายลิมถูกยิงสองนัดเข้าที่ชายโครงและไหล่ขวา พลตำรวจโทสยามบุญสม ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นจากการสืบสวนว่าเชื่อว่าเป็นการจ้างวานและมีคนชี้เป้าก่อนเกิดเหตุ หลังเกิดเหตุการณ์ลอบสังหารครั้งนี้ พรรคกู้ชาติกัมพูชา หรือ ซี เอ็น อาร์ พี ออกแถลงการผ่านโซเชียลมีเดีย ระบุว่าการเสียชีวิตของนายลิมเป็นการลอบสังหารจากประเด็นทางการเมือง พร้อมทั้งประณามการกระทำอันป่าเถื่อนของผู้ก่อเหตุ ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อเสรีภาพทางการเมืองอย่างร้ายแรง ขณะที่องค์กรสิทธิมนุษยชนหลายแห่ง เรียกร้องให้ทางการไทยเร่งสืบสวนคดีนี้อย่างจริงจัง โดยนายเอเลน เพียร์สัน ผู้อำนวยการ Human Rights Watch ประจำภูมิภาคเอเชียกล่าวว่า การฆาตกรรมอย่างเลือดเย็น ส่งสัญญาณชัดเจนถึงนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวกัมพูชา ว่าไม่มีใครปลอดภัย แม้จะหนีออกจากกัมพูชาแล้วก็ตาม การลอบสังหารครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด มกราคม ตรงกับวันแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นวันรำลึกเหตุการณ์สำคัญ ที่กองทัพเวียดนามและทหารกัมพูชาบางส่วนเข้ายึดกรุงพนมเปญ และโค่นล้มระบอบเขมรแดงของพลพตได้สำเร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นับแต่นั้นมากัมพูชาก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการของนายฮุนเซน ก่อนส่งต่อให้บุตรชายนายฮุนมาเน็ตเข้ารับอำนาจ ในพิธีรำลึกวันครบรอบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นายฮุนเซนเรียกร้องให้กัมพูชาออกกฎหมายใหม่ เพื่อเอาผิดผู้เห็นต่าง พร้อมประณามผู้พยายามโค่นล้มรัฐบาลของบุตรชายว่าเป็นผู้ก่อการร้ายที่ต้องถูกนำตัวมาลงโทษ แม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จะแทบไม่มีฝ่ายค้านที่มีอำนาจต่อต้านพรรค ซี พี พี ได้ แต่สถานการณ์เกือบพลิกผันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นปีที่นายลิมได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกรัฐสภาฝ่ายค้าน การเลือกตั้งทั่วไปครั้งนั้น พรรครัฐบาลเกือบพ่ายแพ้ต่อพรรค ซี เอ็น อาร์ พี เนื่องจากพรรคฝ่ายค้านได้รับกระแสสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง หลังตกอยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการของนายฮุนเซนมานานหลายทศวรรษ แม้พรรค ซี เอ็น อาร์ พี จะเคยเป็นความหวังเดียวที่จะท้าชิงอำนาจกับพรรค ซี พี พี ของฮุนเซน และมีโอกาสชนะการเลือกตั้ง แต่ปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พรรคก็ถูกยุบโดยระบบตุลาการของกัมพูชา ท้ายที่สุด ผู้นำและสมาชิกพรรคฝ่ายค้านจำนวนมากต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ ท่ามกลางสถานการณ์การปราบปรามจับกุมครั้งใหญ่ พร้อมกับคำขู่ของนายฮุนเซน ที่ประกาศจะทำให้ชีวิตของพวกเขาตกนรกทั้งเป็น ขณะที่การสืบสวนคดีกำลังดำเนินไป คำถามที่ยังค้างคาก็คือ ใครอยู่เบื้องหลังการสังหารครั้งนี้ และจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการเมืองในภูมิภาคต่อจากนี้หรือไม่